ฮันแน่สองพี่น้องร่วมค่ายสายแรปค่ะ ทั้งลิซ่าและก็บ๊อบบี้นะคะ ควงกันไปใช้ตังค์หรือเปล่านะ ล่าสุดค่ะพบการเคลื่อนไหวนะคะ โดยทางร้าน The Ball Store นะคะ ก็มีการอัพรูปภาพค่ะ เป็นภาพลายเซ็นนะคะ ที่พบว่ามีทั้งลายเซ็นของลิซ่า blackpink ค่ะ และก็บ๊อบบี้นะคะ จากวง iKON ต่างก็เคยเดินทางไปที่ ร้านของเขานะคะ แล้วก็คาดว่าค่ะทั้งคู่เนี่ยอาจจะไปด้วยกันด้วยนะ เพราะว่าดูจากลายเซ็นตรงนี้นะคะ มีการเซ็นคู่กันนะคะ วางติดกันแบบนี้เลยละค่ะ ก็เพิ่งมีคนนะคะถามบ๊อบบี้ค่ะ ตอนที่เขานะคะมีการไลฟ์สดผ่านทางแอปพลิเคชัน V Live ค่ะ ว่าอยากจะเห็นทั้งคู่นะคะมา collab ร่วมงานกันค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะบ๊อบบี้ก็บอกว่าแหมก็อยากจะทำอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าลิซ่านั้นไม่ค่อยว่างเลยค่ะ แต่ว่ามาคราวนี้นะคะ พอเห็นลายเซ็นคู่แบบนี้ในช็อปแบบนี้นะคะก็เลยคิดว่าอาจจะมีการไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการคุยเรื่องงานเพลงที่อยากจะทำด้วยกันบ้าง ก็อาจจะเป็นได้นะคะ อันนี้ก็ได้แต่ตั้งข้อสงสัยค่ะ ส่วนทางร้านนะคะ บรรยากาศก็จะอย่างที่เห็นนะคะ เป็นแนว street นะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าเก๋ๆค่ะ ดู boy ๆนิดๆนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นบรรยากาศที่ทั้งคู่นะคะ เคยไปเดินช้อปปิ้งที่ร้านนี้มาแล้วค่ะ ก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ ประมาณนี้นะคะ แอดก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะที่ทางร้านเขาเอามาโพสต์ลงใน IG Story ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า